For six decades, we have been working under one and important rule.
พูดไทยได้ปะ
เอ่อ ได้ได้นิดหน่อย
ลองดู
ตลอด หกสิบ ปีที่ Texas Chicken
Texas Chicken
Hey Tekken Texas
ไปกันใหญ่ละอ่ะ อีกทีหนึ่ง
Texas Chicken Texas Chicken
Hey
Texas Chicken Texas
Texas Chicken Thailand
ร้านไก่ทอด Texas Chicken
Texas Chicken นะคะ
มีข่าวร้าน Texas Chicken นะฮะ
ร้านไก่ทอดชื่อดังอย่าง Texas Chicken ขณะนี้ประกาศปิดตัวทุกสาขาแล้ว สายกินไก่ทอดเศร้า ร้านไก่ทอดชื่อดังประกาศปิดตัวทุกสาขาค่ะ นับว่าเป็นเรื่องที่ช็อกค่ะหลังเปิดมานานกว่า เก้า ปีสำหรับร้านไก่ทอดชื่อดังอย่าง Texas Chicken ขณะนี้ประกาศปิดตัวทุกสาขาแล้ว
หลังจากมอบความอร่อยให้คนไทยมานานถึง เก้า ปีค่ะ คุณผู้ชมรู้กันหรือยังคะว่า Texas Chicken Thailand ค่ะ เขาออกมาประกาศปิดกิจการภายในวันที่ สามสิบ กันยายนนี้แล้วนะคะ
โดยเฉพาะใครเป็นแฟน Texas Chicken นะคะ ดูเหมือนว่าตอนนี้ร้านแน่นเลย เพราะว่ากำลังจะปิดตัวลงแล้วนะคะ ตามกันในช่วงของ Business Insight ค่ะ
มีข่าวร้าน Texas Chicken นะฮะได้มีการโพสต์ใน Facebook นะครับ ถึงเวลาบอกลา Texas Chicken หลัง เก้า ปีแห่งความทรงจำอันแสนอร่อย แต่ไม่ต้องเศร้านะ เพราะเราจะจากกันด้วยรอยยิ้มและความสดใส มาร่วมสร้างความทรงจำสุดท้ายไปด้วยกัน อิ่มให้สุดสนุกให้เต็มที่ก่อนปิดตำนานไปพร้อมกัน โอ้โห นี่ฮะ
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมจ่ามอนน และตอนนี้เรากำลังจะไปกิน Texas Chicken ใกล้บ้านครับผม สวัสดีครับผมจ่ามอนมนนะครับผม วันนี้นะครับผมก็จะมาแชร์ความรู้สึกที่ผมมีให้กับร้านไก่ทอดที่ผมรักค่อนข้างจะที่สุดเลยนะสำหรับร้านไก่ทอด Texas Chicken นะครับผม ก็รู้สึกใจหายนะครับ ที่ร้านจะปิดตัวในวันที่ สามสิบ กันยายนนี้นะครับผมก็ถือว่าปิดได้ถูกจังหวะเหมือนกันเพราะว่าช่วงนี้ผมกำลังลดความอ้วนอยู่นะถ้าคุณเห็นคลิปแล้วคุณจะรู้ว่าผมอ้วนมากหนึ่งในนั้นมาจากร้านนี้ทั้งนั้นผมเนี่ยเป็นคนที่กินไก่ของร้านเนี่ยมาโดยตลอดเลยตั้งแต่มันเปิดที่เวสเกตเมื่อกี่ปีที่แล้วไม่รู้น่าจะเก้าปีแปดปีเก้าปีประมาณนั้นเวสเกตเปิดปีไหนก็นั่นแหละผมกินตั้งแต่ปีนั้นเลยแล้วก็มีกินกินจุดๆบ้างตังไม่ค่อยมีนะมันแพงกันเบียดอยู่ในช่วงนั้นก็เพิ่งมาได้กินตอนที่แบบทำงานอีกรอบนึงนะเออพอทำงานมีตังก็เออตั้งโควต้าเลยเดือนละครั้งไก่แซ่บๆไปเออแซ่บๆอร่อยมาก เป็นร้านแรกเลยที่ ที่ปกติผมอะผมอะงดฟาสต์ฟู้ดไปนานมากเลย ร้านที่ผมกินประจำอะก็จะมีแม็กกับ เค เอฟ ซี แต่พี่สาวผมมันชอบกิน เค เอฟ ซี มากกว่าแต่ผมอะชอบกินแม็ก เพราะว่าเป็นฝ่ายอร่อย เออ แต่ทีนี้มันก็ มันก็เรียกว่าอะไร ก็อร่อยอะเออแม็กก็อร่อย ทีนี้พอการมาของเฟรนช์ฟรายของเท็กซัสอร่อยมาก อืมเฟรนช์ฟรายทั้งใหญ่ ทั้งกรอบทั้งนุ่ม โอ้โห อร่อยมาก แล้วก็ไปเจอของเด็ดของประจำร้านนี่เลยก็คือ Mexicana Wrap นะฮะ โห ผมกินเข้าไปเนี่ยผมเนี่ย ตกหลุมรักเลย เป็นแบบถ้าแวะ Texas Chicken ทุกครั้งอะก็คือต้องสั่งอันนี้มากิน อร่อยมาก อร่อยมากๆ ใครไม่ชอบไม่รู้ ก็รู้สึกใจหายหน่อยนะเออ ที่อะ ร้านที่เรากินประจำอะจู่ๆมันก็ปิดไป นะ แต่ก็คิดในแง่ดีก็คือเออได้ลดทุนนะอย่างที่พูดไป ครับผมอ๋อหัวข้อถัดไปคือ ได้อะไรจากไก่ทอดร้านนี้ใครส่งมาวะ อ๋อ manager ส่ง manager ก็คือตัวผมเองส่งมาเออ ได้อะไรจากไก่ทอดร้านนี้เหรอ ได้น้ำหนักเพิ่มครับ ตอนแรกอะน้ำหนักผมไม่ได้เยอะขนาดนี้เออพอผมมีตังค์ผมกินข้าวผมก็กินมาหลายร้าน แล้วพอผมได้สั่งไก่ทอดกินทุกวัน ผมก็ทำงานผมก็ไม่ได้ออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ย เพิ่งได้มาออกปีเนี้ย ปีนี้ทั้งปีเลย จนถึงตอนเนี้ยที่ผมพูดอยู่ผมก็ยังออกอยู่ ก็รู้สึกว่า มันก็ยังสู้แรงไก่ไม่ได้ แต่ก็ทีนี้ จะตั้งใจละเออเพราะมันต้องต้องได้แน่นอน เพราะว่า ไม่มีไก่ให้กินแล้ว ร้านอื่นผมก็คงไม่สั่ง เพราะว่าอืม มันไม่ได้อร่อยสู้ร้าน Texas Chicken อ่ะ ก็ที่ได้แน่ๆคือน้ำหนักเพิ่มครับ แล้วก็มีได้ จะเป็นหูฟัง Marshall นะครับผม Marshall Miner สามนะ ใช่ไหมเออ Miner สามจากของ จากการจับฉลากของ อ่า Texas Chicken นะครับผม โอ้โห ผมนี่เป็น big fan เลย สุดยอด ผมสั่งออนไลน์กิน แทบจะทุกเดือนอ่ะ คุณคิดเอาว่า ตั้งแต่ผมทำงานมาสองปีใช่ไหมสองปี สองปีทำงานมาก็เดือนละครั้งอ่ะ ก็ก็เยอะอยู่ยี่สิบสี่ครั้งอีกก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่แล้วไม่ได้กินทุกวันขนาดนั้น แต่ก็ เดือนละครั้งพอแล้วอ่ะเออ ก็ถือว่าเป็น ของล้ำค่านะหูฟังอันนี้ ได้จาก Texas Chicken นะ โอเค ต่อไปก็ น่าจะได้เวลาแล้วแหละนะครับผม ก็นะครับขอฝากร้านไก่ทอด Texas Chicken นะครับผม ก็ถ้ามีโอกาสนะครับผมไปต่างประเทศนะครับ ผมก็จะไม่กินร้านของคุณนะครับ <laughs> เพราะว่ามันไม่อร่อย เขาว่านะ เขาว่ากันว่ามันไม่อร่อยสู้ร้านที่ไทย ร้านที่ไทยหลายร้านละ อร่อยมากเลย แล้วผมก็กินฟาสต์ฟู้ดทุกร้าน ผมก็ยังบอกว่าที่ไทยอร่อย แต่ผมยังไม่เคยไปกินของเมืองนอกนะ ถ้ามีโอกาสได้ไป ผมจะไปลองชิมดู แล้วกัน แต่ผมจะไปกินร้านอื่นก่อน ค่อยมากินร้านคุณเข้าใจไหม <laughs> นะครับ ก็ถ้ามีโอกาสนะครับ คงไม่มีแหละ นะ ก็ขอให้พนักงานทุกคนนะครับผมได้ที่ทำงานใหม่ที่ดีขึ้นนะครับผม แล้วก็ ให้ทุกคนนะครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับ มีแรงทำ ทอดไก่ คลุก ไก่ของประเทศไทยเราให้มันอร่อยอร่อยขึ้นไปนะครับ ให้ฝรั่งเข้ามาชมเลยว่า ไก่ทอดที่ไทย แม่งโคตรอร่อยเลยว่ะ ไม่ว่าร้านไหนก็ตามนะครับ ฝากด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ เอาละครับผม ก็ กินหมดแล้วนะ ก็ในเซตอะ ผมสั่งเซต ใหญ่ ใหญ่กินสองคนนะเออ น้ำ น้ำสอง ไก่สอง นักเก็ตแล้วก็ฟรายสอง ทีนี้ ทีนี้พอเป็นเซตอะ แล้วแม่งก็เกินสามร้อยเว้ย แล้วตอนเนี้ยเท็กซัสมันโปรวันสุดท้ายแล้วเออ ถ้าครบร้อยห้าสิบนะ เราจะได้เฟรนช์ฟรายแบบ ประมาณ น้องๆ ไม่ดิ ไม่ใช่น้องๆ มันเป็นเมกาไอ้เหี้ย มันเป็นเมกาไฟอ่ะ โคตรเยอะ กลายว่าได้เฟรนช์ฟรายสองถาด โอ้พระเจ้าช่วย กินไม่หมดครับ เนี่ยเหลืออยู่ถาดนึง โอ้ เอากลับบ้านมาเลย ตายดิ นี่พ่อมาแล้วครับ ขอบคุณพ่อมากนะครับ ที่ พากลับมาครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ
For six decades, we have been working under one and important rule.
พูดไทยได้ปะ
เอ่อ ได้ได้นิดหน่อย
ลองดู
ตลอด หกสิบ ปีที่ Texas Chicken เราทำไก่ทอดภายใต้กฎกฎเดียว
กดอะไร
กฎทราย
ฮะ
ก็ไก่สดไง Texas Chicken เราเอาไก่สดตัวใหญ่มาติดแปดชั้น มาตัดแปดชิ้นสดใหม่ หมดสักสักเฮ้ย หมักสดสดกับมือ ทอดก็ยิ่งซอด ทอดก็ยิ่งสด ให้กรอบนอก สดฉ่ำความอร่อยถึงเนื้อใน ไก่ทอดสดสดกดเดียวเลย ต้อง
Texas Chicken.
เฮ้ย Tekken Texas
ไปกันใหญ่ละอ่ะ อีกทีหนึ่ง
Texas Chicken
อร่อยที่สุด